ราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mini World Block Art เย้วันนี้นะผมจะมาทำศึกต่อสู้อุ้ยอุ้ยทำไมเรากระโดดสูงจังอะ กระโดดเข้าสูงเลยเฮ้ยชั่วโอ้ยไวเกิน คนเดี๋ยวเป็นปกติก่อนหายไปไหนแล้ว โอเคไปกัน นะนี่นะผมได้สร้างแมงมุมพิษด้วยนะ เราจะมาดูกันนะที่จริงผมทดลองเล่นไปแล้วแต่แมงมุมแพ้ไอ้พวกนี้สามตัวนะเพราะว่าผมเอาเยอะเกิน มาลุกก่อนให้มันลุก เดี๋ยวทุกคนพร้อมไหมเดี๋ยวดี คุยแล้วเร็วเกิน เร็วแซงทางโค้งเลยแหละ สู้ได้อ้าว โทษทีทุกคน ลืมไปว่าตัวเองใส่ผ้าคลุมไซตามะอยู่ นี่ เดี๋ยวผ้าคลุมไซตามะคือทำให้โจมตีแรงแล้วก็บวกเลือดแล้วก็ คนที่มาโจมตีเราจะโดนจะโดนโจมตีสะท้อนกลับ แล้วก็ปลาปลาปลามีความเร็วกระโดดสูงนะ ทด ใส่ไปไหนตัวหนึ่ง เอ๋ จ้างเถอะ มาเลยเลยดิ เร็วดิ เอ้า มาแล้วขนาดนี้ มาดูกันอุ้ยมาเลยอุ้ยนั่นไงตัวนั้นอยู่นู่น มันบอกว่านั่นเรามาช่วยแล้ว แมงมุมนี่ตีตีติดด้วยนะมาอุ้ยอุ้ยโดนลุมขนาดนี้มึงจะไหวไหมแมงมุมพิษ โอ้โหขนาดนี้ครับโอ้โหไฟแล้วไฟแล้ว เอาไว้ครับขนาดนี้หนึ่งหนึ่งกันแล้วครับโอ้โห นี่หนึ่งหนึ่งกันแล้วผัดกันตีครับ เจ้าครับขนาดนี้โอ้ย แมงมุมพิษนี่มีข้อดีตรงที่มันโจมตีแล้วติดพิษก็ได้ผู้ชนะไปแล้วนะครับผู้นั้นก็คือแมงมุมพิษเย้ โอเคนะ แต่เมื่อ มีผู้ชนะก็ต้อง ตาย ซะ เพราะว่า แกมันเกะกะมากเกินไป โอเคมาทุกคน ต่อไป รอบสอง ผู้มาท้าชิงในครั้งนี้ก็คือเจ้าดงดงนั่นเองนะ สัตว์ประหลาดน้ำแข็งน้อยของเราเราต้องใช้พายนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด มา โอเคมา อุ้ย มันกินแตงโมนี่ว่า มาโทษทีเอาผิดอัน <coughs> มา เอ้า เอ๋ มันกินอะไรอะลืม มันกินอะไรอะ อัปเดตแพทใหม่แล้วลืมเลย เอ้า ปกติมันกินนะ เอ๋ มันเป็นไปไม่ได้นะมันกินไอ้พวกนี้ แล้วก็กิน ไอ้นี้ อ๋อหรือว่ามันกินอันนี้ อ๋อผมจับผิดอันเราต้องใช้แบบ อันที่มีเอฟเฟกต์ลอยๆมีนะนี่ไง อันนี้ใช้ทำ ทุกคน เลยดิ ไปแล้วครับขนาดนี้ นี่ ดงดงนี่มีข้อดีที่โจมตีไกลนะ โอ้โห แมงมุมพิษเสียเปรียบครับขนาดนี้ไอ้มุมพิษจะสู้ได้ไหมจะสู้ได้ไหมเดินเข้าไปแล้วโอ้โห โอ้โหแมงมุมพิษจะทำไงนะเอ้า ดูเหมือนแมงมุมพิษโจมตีตัวนี้โดนนะครับอุ๊ยโดนแล้วหนึ่งดอกติดพิษตายครับติดพิษตายเอือเดชช็อตไปหนึ่งตัวครับแต่ตอนนี้แมงมุมพิษก็เสียเปรียบเช่นกันครับอุ้ยโอ้โหโดนโจมตีกระเด็นเลยครับจะเอาไอ้ต่อขนาดนี้ โอ้ยแมงมุมพิษไม่น่าจะไหวครับ เพราะพวกเอเลี่ยนต่างดาวพวกนี้มันจะมายึดครองโลกของ monster เนาะ โอ้ไม่ไม่นะ แมงมุมพิษลาก่อน เดทเอายังไม่เดท เดทเอ้าเจนี่โจมตีไม่โดนเลยนะเดท โอ้ตายแล้วนะครับ เออ เศร้าใจเหลือเกินทุกตัวมานี่ เอ๊ะทำไมมันไม่ตามผมอ่ะ อุ้ยมาแล้ว ตกใจ มันไม่ค่อยจะเดินกันเลย เฮ้ยหรือว่าเราต้องถอยหลังเหมือนใน เอส ซี พี หนึ่งเจ็ดสาม ผมจะเอาอีกรอบหนึ่งนะสาเหตุที่ผมเอาอีกรอบไม่ใช่เพราะอะไรนะ เพราะคือแบบ อันนั้นแบบระยะไกลไงแล้วมันก็เป็นหลุมไงผมก็เลยคิดว่ามันจะ เกิดนะเอาอีกรอบหนึ่ง ready โคสี่ตัวเลยเหรอ โกงไปอ่ะ สู้อะทำไมแมงมุมพิษเออ เอาแมงมุมพิษมาแล้วครับ โจมตีโดนแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยแมงมุมพิษจะไหวไหมแมงมุมพิษข้อเสียคือมันเดินค่อนข้างที่ช้านะ เห็นไหมเดินก็จะถึง ก็โดนฆ่าตายไปแล้วโอ้ อืม แมงมุมพิษฉันอุตส่าห์เอาออกมาจากหลุมนะ โอ้ยไอ้มนุษย์ป้า ซะถ้าฉันถ้าแกเอาฉันไว้ในหลุมมาฉันก็ไม่ต้องกระเด็นเพราะว่าในหลุมมันมีกำแพงแม่มันทำให้ฉันไม่ต้องกระเด็นไปไกลไงแต่นี่มันไม่มีกำแพงทำให้ฉันเดส โอเคนะผู้ชนะคือดงดงสามตัวนะ แต่ตัวนี้ก็เกือบตายเลยเหือกระเด็น แล้วก็ เรานี่ช่างโหดร้ายป่าเถื่อนจริงๆเลยทุกคนนะ ตัวต่อไป มันคือตัวที่โกงมาก มันคือ ดิงดิง monster ที่โกงมากเพราะว่าความสามารถของมันนั้น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนี่เรามีอาหาร อย่า เพราะมันสามารถระเบิดได้นะ เราเราต้องบินสูงๆนะทุกคน มาแล้วตู้ไหมตู้ไหมเอ้า เฮ้ยระเบิดเยอะๆไม่แตกของมันนะเนี่ย เอ้าทำไมแมงมุมพิษไม่โจมตีวะ โอ้โห ผมรู้เลยใครจะชนะ โอ้โหแรงเกิน เอาเอาแมงมุมพิษตายเอา เอา โอ้ทุกคนนี่คือผู้ชนะของเรานะ ดิงดิงหนึ่งตัวที่เลือดเหลือสิบ นะโอ้โห รอดได้ถือว่าโหด นะโอ้โหเก่งจริงเลย อ่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ ปิ้วปิ้ว